สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมหลายคันเลยบอกเลยนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับภูมิก็ไม่หยุดไลฟ์นะครับเพราะว่ารถดีๆของเรายังต่อขบวนอีกเยอะนะครับวันนี้เจอกับเจ้า Honda CRV G1 นะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่อง 2000 B20B นะครับ ปี 2001 นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ 60,000 มีทอน นะครับราคาบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวภูมิจะไล่มนให้ฟังนะครับนี่นะครับคันนี้นะครับได้เป็นสี bronze silver นะครับ นี่เป็นสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม นี่ครับ รถคันนี้นะมีกระจกมองมุมให้นะครับถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับและตัวนี้เป็นตัว4 wheel ด้วยนะครับบอกเลยว่าหาโคตรยากนะครับ นะครับคันนี้สีค่อนข้างจะ 90% น่าจะได้ครับนะครับ วันนี้เราจะ review แข่งกับพระอาจารย์เลยครับ พระอาจารย์ก็ตีระฆังแล้วนะครับเพราะตอนเย็นแล้วนะครับผมนะครับ คันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับขนาด15นิ้วนะยางก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเชิญชมรอบๆเลยครับ ฟิล์มได้ฟิล์มดำนะครับใครเป็นสายลึกลับก็อยู่ในรถนี้มองจากข้างนอกไม่เห็นนะครับ มือกล้องเอาไป test มาแล้วคันนี้ <laughs> แล้วก็คันนี้นะครับกันสาดมีให้นะครับแล้วก็เสาเนี่ยเป็นโครเมียมมาเลยนะครับดั้งเดิมของ CRV เลยนะครับ คันนี้นะครับผมยางอะไหล่ล้อวงที่5ก็มีให้นะครับนี่บอกเลยว่า5วงนี่ล้อลายเหมือนกันนะครับนี่พระอาจารย์ยังไม่หยุดนะครับโอ้โหแน่นอนครับ อันนี้นะครับผม เป็นตัว5ประตูนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเชิญชมภายในรถเลยครับไป รถรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับสบายนะครับเบาะหนังแน่นๆตึงๆนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็คันนี้เลขไมล์แค่ 300,000 กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้เราได้ติดแก๊ส LPG เรียบร้อยนะ เครื่องเสียงโซนี่นะครับแต่แอร์โคตรหนาวคันนี้นะจริงๆนะครับใครจะนั่งคันนี้นะต้องซื้อเสื้อแขนยาวก่อนนะครับเพราะมันหนาวจัดนะครับเฉพาะกลางคืนนะกลางวันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเชิญชม ห้องเครื่องกันเลยครับไป ไม่รู้มือกล้องลงแว็กอะไรมันวาวไปทั้งตัวนะ ลงอะไรนะอะไรลงน้ำยาอะไรพี่ มันจัดไหนนี่ครับ ที่เปิดนี่ล้วงลิ้นเหมือนรถเบนซ์เลยครับตึ๊ก นี่ครับที่เปิดฝากระโปรงรุ่นใหม่รถรุ่นใหม่ๆครับอย่างเงี้ย โอ้โหนะครับ คันนี้นะครับผมได้เป็น ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ น็อตไม่ขยับนะครับฝากระโปรงนะครับแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับ นี่ โอเค นี่ครับคานหน้าเดิมๆนะครับผมนี่สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับแล้วก็คันนี้ไฮไลท์เลยครับเป็นเครื่อง B20B นะครับ เดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็ติดแก๊ส LPG ให้เรียบร้อยนะครับประหยัดแน่นอนคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังกันแบบชัดๆเลยครับ นี่ครับ ซึ่งเดียวติดนะครับ และอยากจะบอกว่าแก๊สคันนี้เราติดของ Energy Reform เป็นถังโดนัทให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องเป็นไงล่ะครับเสียงเครื่องนี่มือกล้องครับแปนหน่อยฮะแปนหน่อยฮะ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตดับเสียงเครื่องครับก่อนที่พระอาจารย์จะมานะครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Honda CRV Gen 1 นะครับปี 2001 นะครับผม คันนี้นะครับขับเครื่อง4ล้อนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง B20B นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ 59,000 บาทครับผมย้ำ 59,000 บาทครับรีบมาเอาให้ไวนะครับคันนี้บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับใครจะติดต่อเรานะครับติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ LINE TikTok Facebook YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่คอยติดตามมาตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้กลับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ